เห็นใครๆก็บอกว่า youtuber ใครอยากเป็น แต่ก็ <coughs> แต่ก็นะ youtuber มันก็ไม่ได้ง่าย ต้องทำคลิปให้มาท่านผู้ชมให้ได้ฟังสักคลิป ท่านผู้ชม เมื่อเป็นรายได้ ของ youtuber youtuber ทำคลิป และแบ่งและทำคลิปที่ยง YouTube แต่บอกว่า YouTube ก็ไม่ได้ยากนะถ้าเป็นอาชีพ youtuber เพราะอย่างนั้น อาชีพยากเพราะ youtuber เพราะว่าวิธีการเพิ่มยอด sub เพิ่มยากยาก youtuber หน้าใหม่แต่ก็ไม่ใหม่มาก แต่ก็นะ youtuber มันเป็นอาชีพที่ หากินก็ลำบากลำบากไม่ยอด sub น้อยๆนะ แต่ก็นะ youtuber มันก็ยอด sub ก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ก็ถ้าทำช่องมาแรกๆไม่ค่อยจะดี ไม่มีใครรู้จัก youtuber สักครั้งสักเดียว อืมอืมอืม youtuber ต้องทำคลิปทำคลิป ให้ท่านผู้ชมนั้น ได้ดู เพราะอย่างนั้น ถ้าเป็นช่องเริ่มต้น เราต้องทำคลิปให้สนุกสนาน แล้วต้องฝึกยังไงที่จะทำเป็น youtuber ชื่อดัง ก็ต้องทำลำบากก็นะ youtuber มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด อย่างที่ง่าย อย่างที่ควร ก็เป็นอาชีพที่ใครๆก็อยากจะเป็น เป็นอาชีพที่ง่ายๆ แต่บางคนเขาก็ไม่ได้ง่ายสักทีเดียว ก็เพราะมันต้อง ทำเงิน ทำต้องทำรายได้ ต้องเพิ่มยอดวิวให้เยอะที่สุด ถ้าเยอะเข้าไว้ แล้วจะเพิ่มยอดวิวยังไง ต้องเพิ่มด้วยจากอะไร ต้องเพิ่ม ก็ต้องเพิ่มจาก ทำอะไรก็ได้ ไม่ได้บังคับ แต่เดี๋ยวขอให้คลิปคลิปพูดแปดบวกก็พอ อย่างที่คิด เพราะ youtuber ต้องหาพวกอะไรใหม่ๆ เช่น สาย cast เกม สาย สายอะไรก็ได้ ไม่รู้ที่จะร้องเพลง เพราะดังนั้นที่จะร้องเพลงไป จะก็ไม่มีความหมาย ถึงอย่างนั้นก็ไม่รู้ว่า youtuber นั้น เขาชอบทำคลิป cast เกม แนวมากกว่า cast เกมเป็นแนวชีวิตจิตใจของพวกเขา ทั้งที่พวกเราถ้าคลิป cast เกมโทรศัพท์บางเครื่องเขาก็เล่นไม่ได้ เช่น พับ จี Free Fire เขาก็เล่นได้ แต่พวกเกมใหญ่ๆอ่ะ ที่พวกเกมไอเดนเขาก็เล่นได้นะ แต่จะขึ้นว่ารถสับของคุณจะรองรับได้กี่เปอร์เซ็นต์ อือหือ youtuber มันไม่ได้ง่ายอย่างที่ควรอย่างที่คิด แล้วต้องทำยังไงถึงจะให้มันง่ายง่ายขั้นแรกจะต้องหาคลิป หรือไม่ก็หน้าปกดีๆ ที่จะเห็น ที่แบบต้องมีคอนเทนต์ ที่น่าสนใจ อย่าเป็นคลิปสิบแปดบวก เด็ดขาด จะได้หรือไม่ เพราะทำคลิปในสิบแปดบวก ต้องดูด้วยว่าต้องมีติดเหลือง แน่นอนว่าพวกคุณไม่ได้รายได้แน่นอน <laughs> ยังไงซะ youtuber มันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่ควรต้องหาคลิปคอนเทนต์อะไรพวกนี้ แล้วพวกเราถ้าจะทำ youtuber ก็ไม่ ถึงอาชีพมันจะง่ายก็จริง แต่ให้เป็นสำหรับ youtuber บางคนแล้ว ก็ไม่ได้ง่ายๆ ต้องหาคอนเทนต์ ต้องหาพวก ของอะไรก็ได้ที่เป็นพวก cast เกม อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ อย่างนั้นแหละ หรือช่องระบิง สมควรต้องหาคอนเทนต์ แต่พวกเราไม่อยากจะทำ youtuber ก็จริงอะ ต้องดูว่าคอนเทนต์ต้องมีอะไรบ้าง เช่น cast cast เกมก็ได้ หรือ ทำพวกอะไรก็ได้หรือแคหรือทำพวกร้องเพลงวาดรูป YouTube เขาก็มีกฎ ก็เยอะ หากฟังกฎบ้างนะ ถึงผมจะร้องเพลงไม่ค่อยเพราะ แต่ผมก็พยายาม ที่จะร้องเพลง ยังไงซะ ผมนั้นก็ไม่คิดที่จะดังอยู่แล้ว ช่องบางช่องอ่ะ ต้องมีพวกแอปบางแอปที่ต้องสมัครธนาคารด้วยนะ ถ้าไม่มีต้องสมัครด้วยธนาคาร ต้อง ถ้าคุณทำคลิปเสร็จแล้ว แล้วคุณก็ต้องหารายได้อีก แล้วคุณจะหารายได้จากไหน ก็จาก YouTube หรือก็พูดอะไรก็ได้ สักหน่อย แต่คุณต้องมีธนาคารด้วยนะ ถ้าคุณไม่มีธนาคาร คุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้เงิน เพราะฉะนั้น ถึงคุณทำคลิปไป แต่ถ้าคุณนั้นเกิดไม่สมัครธนาคาร คุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้เงินหรอก ฮะฮะ บางคนนะ คิดจะปั๊มยอดวิวตัวเอง แต่บางคนเขาก็ไม่ปั๊ม เขาก็ทำคลิปไปเฉยๆ ไม่คิดที่จะหวังพึ่งอะไร อย่างเช่นอย่างผม ถึงผมร้องเพลงไม่ค่อยเพราะสักนิด แต่ผมก็นะ เป็นคนที่ร้องเพลงไม่ค่อยเพราะ ถ้าร้องเพลงกับทำ YouTube มันข้อไม่เข้าอะไรกันแล้ว ทำสองอย่างพร้อมกัน แต่บางช่องอ่ะ เขาก็มี cast เกม ถ้าไป cast เกมก็ได้ แต่ว่านะ cast เกมดีๆ อย่าเอาผู้เกมที่ผิดกฎหมาย หรือเอาผู้ต้องทำให้รายได้สูงสูง เพราะอย่างนั้นแหละ ถึงจะเพิ่มรายได้ ถึงผมเป็นคนร้องเพลงไม่ค่อยเพราะ แต่ก็นะ ช่วยมาเป็น youtuber แต่ไม่ต้อง ผมร้องเพลงยังไงก็ไม่ค่อยจะเพราะเพียง จะได้ไหม ถึงแม้ว่าบางคนเขาก็อยากทำ YouTube เล่นๆ ไม่หวังซึ่งสิ่งตอบ